สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่สามกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันนี้เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดสามหนึ่งเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศทองคำสปอตเคลื่อนไหวในกรอบท่ามกลางความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการไว้หลังการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานนอกภาคเอกชนของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดการรวมถึงความกังวลสถานะการคลังของสหรัฐหลังการผ่านร่างกฎหมายลดภาษีและเพิ่มรายจ่ายขนาดใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐซึ่งร่างกฎหมายดังกล่าวมีแนวโน้มทำให้รัฐบาลสหรัฐเผชิญกับการขาดดุลงบประมาณ สาม ล้านล้านดอลลาร์ในอีก สิบ ปีข้างหน้ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเพื่ออนุมัติขั้นสุดท้าย ซึ่งบั่นทอนสถานะการคลังสหรัฐโดยณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสี่สิบหกจุดสี่สามศูนย์ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบหกจุดเจ็ดเจ็ดสาม จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก ศูนย์จุดห้าเจ็ด ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหกหก ตันสำหรับวันนี้นะคะมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำเดือนมิถุนายนทั้งนี้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเป็นข้อมูลสำคัญที่เฟดนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม ประจำเดือนมิถุนายนยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนมิถุนายนแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ สามพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเจ็ด ดอลลาร์ และ สามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ และ สามพันสามร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ตามลำดับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่สามกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำเจ็ดครั้ง ราคาครั้งที่เจ็ดปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ